นายกย้ำชัด 30 บาทรักษาทุกที่ไม่ล้มนะคะ สั่งเพิ่มงบ 69 ดูแลคุณภาพชีวิตประชาชนในทุกมิติค่ะ จากกรณีที่มีการปล่อยข่าวถึงโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ว่าขาดทุน แล้วก็จะยกเลิกภายใน 3 ปี นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ขอยืนยันเลยนะคะ ว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพ และการรักษาพยาบาลของประชาชน โดยโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่จะไม่มีทางยกเลิกเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าในปี 69 เนี่ยได้มีการจัดสรรงบประมาณให้กับสปสช.นะคะ ถึงกว่า 265,000 ล้านบาท ถือว่าสูงสุดนับตั้งแต่จัดตั้งโครงการมา ก็สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลค่ะ ในการผลักดันนโยบายด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงหลัก เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างเท่าเทียม ตั้งแต่ระดับปฐมภูมิ และการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อดูแลสุขภาพคนไทยนะคะ นอกจากนี้นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็ได้มีการพูดคุยถามตอบนะคะ ถึง 6 คำถามสำคัญเกี่ยวกับโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ เรื่องของข่าวลือว่าระบบจะล่มจริงไหมคำตอบคือไม่จริงนะคะ บอกแล้วว่าปี 69 เนี่ยได้งบเพิ่มขึ้นมาเป็น 15% ค่ะ เงินบำรุงโรงพยาบาลลดเสี่ยงระบบพังไหมนะคะ อันนี้ก็ไม่จริงค่ะ ปัจจุบันเงินบำรุงโรงพยาบาลอยู่ที่ 40,000 ล้านบาท สูงกว่าช่วงโควิดนะคะ เรื่องของการจ่ายค่ารักษาผู้ป่วยนะคะ 7,100 บาท อันนี้ก็ไม่จริงค่ะ สิทธิประโยชน์เพิ่มแต่งบไม่พอ อันนี้ก็ไม่จริงค่ะ เพราะว่าสปสช.ปรับงบตามความจำเป็นเพื่อเพิ่มบริการ เช่นการรับยาที่ร้านยาหรือว่าส่งถึงบ้านนะคะ สปสช.จ่ายต่ำกว่าต้นทุน โรงพยาบาลขาดทุน อันนี้ขาดทุนบางแห่งจริงค่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นในพื้นที่ชายแดน แต่รัฐเองก็มีมาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะคะ สุดท้ายคือการบริการรับยาที่ร้านยาทำให้โรงพยาบาลเสียผลประโยชน์ อันนี้ไม่ถูกต้องค่ะ โครงการนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ลดการแออัด แล้วรัฐก็สนับสนุนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ